สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Among Us เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้องนะอาจจะไม่อยู่ด้วยแต่อาจจะได้ยินเสียงค่ะเพราะอยู่ห้องเดียวกันเนาะ คือจะบอกว่าห้องอ่านของพี่อะตอนนี้น้องเขานัดเขาเล่นเกมอยู่ด้วยเนาะแต่เขาไม่ได้เล่น Among Us นะคะ เนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย แล้วตอนแรกก็ อืม กะจะมาเล่นด้วยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ค่ะเขามีธุระ ก็เลยอยู่ตรงนี้แหละ แล้วในวันนี้นะคะกฎของเราก็เหมือนเดิมเลย เราจะมาเล่น Among Us จะชนะได้ไหมต้องมาดูกันค่ะ มา ตอนนี้เราเป็นคนดีสีสังคม แต่ตอนนี้ต้องไปช่วยก่อน มาช่วยแล้ว ยู โดนฆ่าทุกคน แล้วไม่มีใครมาปิดเลยเหรอ คนนี้เขาแคมป์เลยอะ เนี่ยคนนี้เขาแคมป์เลยอะ เขาเตรียมฆ่ารออะ เพื่อนอย่าลง เขาจะฆ่านาย พูดไม่ทันขาดคำก็อย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน ทำ quest มีใครทำ quest บ้างไหม ศูนย์สี่เก้าห้าเจ็ด ศูนย์สี่เก้าห้าเจ็ด เพื่อนไม่มีใครมาเลยเหรอ มาก็ตายอะ รีบ report ศพดีกว่าเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนกันหมด เพื่อน อยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ยแพ้แน่ๆ ถ้าเพื่อนไม่รีบเราแพ้แน่ๆเพื่อน แต่ตอนนี้เรากำลังอาบน้ำให้ตัวของเราสะอาด เฮ้ยส้มส้มส้ม ส้มไป report ศพหน่อยดิ แพ้แล้ว impostor คนเดียวที่เก่งมาก พี่ยังเป็นน้องมะ น้องอะไรเนี่ย น้องแบล็คเบอร์รี่เหรอ เขาเริ่มรีบเริ่มอะ เป็นองุ่นดีกว่า คือความจริงมีน้องเขาบอกว่าว่า สีน้ำตาลมีโอกาสได้เป็นมากสุดงั้นเราก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วกัน เป็นน้องต้นไม้ มา อยากเป็นอะ จะใช้แผนแบบเกรียนๆบ้าง ฮิ ต้องได้เป็นแน่ ได้เป็นคนดี very good crewmate ที่แสนดี ที่มีหน้าที่ในการทำ quest เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไป meeting hall กันดีกว่านะคะ คนเนี้ย คนไหนที่ใส่คิ้วปลิงน่ากลัวทุกคนเลยทุกคน ทำไมไม่เอาสีเหลืองคนเนี้ย ชื่อเมื่อกี้ตัว ซี อะทุกคน เขาฆ่าพี่ พี่ก็เลยจะจำไว้เลย ว่าต้องระวัง โดนฆ่าแล้ว อยากจะพิมพ์เองมากกว่า มีอะไรเกิดขึ้น อืม กดทำไม กดทำไมในเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไร คุณไม่พูดอะไร แล้วเราก็ต้องโหวตคุณ เพราะคุณกดมั่ว มาดูกัน พี่ว่าสีเขียวเข้มแน่ๆอะ เฮ้ย แต่เขากดมั่วนะ ทำไมเธอไม่โหวตเขาอะ สีเขียวเข้มกดมั่ว ทำไมไม่ ไม่มีคนโหวต ตอนพี่กดมั่วจะมีแต่คนโหวตพี่ เฮ้ย เมนห้องดีกว่า อ๋อลืมไป รีบไปทำเวสฝั่งนี้ก่อนดีกว่า มีโต๊ะสนุกด้วย เดี๋ยวพอทำ quest เสร็จจะมาแอบ ด้านในถ้าพี่จำไม่ผิดมีตุ๊กตานะ สอง โอ้ยยังไงเนี่ย สอง เอ๊ะ เอาใหม่ละกัน
โดนฆ่ารัวๆเลยเลย
อ่า ศูนย์ เวฟเมื่อกี้ยากอะทุกคน สีเขียวเข้มไม่ค่แล้วเขากดมั่วทำไม เฮ้ย ช่างเถอะ เป็นน้องมะม่วงดีกว่า ดีแหละ นอนมะม่วง เริ่มสี่คนจริงๆหรอ โอเค ห้าคนก็ยังดีเพื่อน สอง หนึ่ง ศูนย์ ใครจะได้เป็นอยากเป็นอ่ะ ขอเป็นเถอะ ถึงจะอิมเดียวแต่เราจะใช้แผนแนบเนียน แผนแนบเนียนของเราต้องได้ใช้บ้างสิ อืม ได้เป็นแล้วค่ะทุกคน มะม่วงจะได้เป็น imposter แล้ว มะม่วงจะตามสีชมพูไป ทำอะไรอ่ะสีชมพู มะม่วงอยากอยู่ด้วย พี่ต้องหาที่ที่มีท่อ คิวแล้ว คิวแล้วมุด มุดหนีมาอยู่ในห้องน้ำดีกว่าทุกคน พี่แอมอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ย ไม่เอาดีกว่า ออกดีกว่า เช็คก่อนมีใครอยู่ในห้องน้ำไหม ไม่มี ต้องเช็ค อะดีเพื่อน นี่อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไปแล้ว อุดท่อ รอคิวคูลดาวน์นิดนึง สอง หนึ่ง อุ้ยกดไม่ถึง เออ ชนะแล้ว มา ตาสุดท้ายค่ะทุกคน รอตาสุดท้าย ตาสุดท้ายอยากเป็นอิมอีกอะ แต่ตานี้อยากให้มีคนเยอะๆ จะได้ดูด้วย ทำไมรอนานจังนะ อ่า งั้นเดี๋ยวพี่ไปไฟเกมอีกรอบแล้วกัน ชุบ อันนี้ อ๋อ เราเริ่มเกมไปแล้ว เราเข้าไม่ทันค่ะ อ่ะ ห้องนี้ก็ได้ มา ทำไมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเรา เข้าห้องนี้ก็ได้ ไฮซี ซ่อนแอบ มาได้แล้ว คนน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อน เริ่มเลยเราไม่งอน แต่รอบนี้เราขอเป็นองุ่น เริ่มไม่ได้
เชื่อตาย
เพื่อนเร็ว เออ นั่นแหละ เข้ามาอีกคนเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลย โอ๊ย นั่นแหละ มาแล้ว มาแล้ว คนเยอะๆ คนจงมา สอง หนึ่ง เอ้า ทำไมไม่กดเริ่ม สอง หนึ่ง ศูนย์ ขอเป็นอิม ตานี้ขอเป็นอิมเถอะค่ะ หนูขอเป็น impostor นะ ถ้าตอนนี้เป็นจะฆ่าเรียบ ด้วยแผนการอันแยบยล เดี๋ยวเราจะโดดท่อและฆ่าและมุด ถ้าเราได้เป็นนะ อืม ไม่ได้เป็น ไป ไปเกิดที่ main hall เลย quest ในห้องไฟเนี่ยคือ quest ที่ยาวที่สุดเลย เพราะมันนาน นี่ไปถึงปะ ไม่ นี่หก อันนี้หนึ่งไหม ไม่ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เพื่อนเราขอทำ quest ก่อน ขอทำ quest ก่อนนะคะ อยากทำ quest ก่อน แต่เจอที่ไหนล่ะ
ไม่เป็นอิมไหมพี่เอิร์ธ
ไม่ได้เป็นอิมนะ โหวตทำไมเนี่ย แล้วใครจะไปรู้ล่ะ เดี๋ยว ไม่ ไม่ใช่เรา เธอแหละ เธอโบยเราอย่างนี้ไม่ดีนะ สีแดงอ่ะน่าสงสัยสุดแหละ โบยคนอื่น แล้วใครโหวตสีน้ำตาลบ้างเนี่ย ดูไม่ทัน สามอิมจะสู้ยังไงแล้วเนี่ย สีแดงอ่ะ ไปกดปุ่มที่ main hall ดีกว่า ไม่เอาสีแดงออกไป ออกไป ไม่อยู่ใกล้สีแดงไม่เอา สีแดงอ่ะพี่รุธ
มันไม่พิมพ์บอกว่า ถ้าไม่ใช่แดงก็หลัง
นั่นไงมีแดงจริงๆด้วย โห โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย